สวัสดี FC ครับ kheawRttaaana สู่เพื่ออยู่ใดมื้อนี้สิพาเที่ยวตลาดคำยาแดงพี่น้อง เขาเจ้าว่ามีของป่าให้เบิ่งครับ เดี๋ยวช่างเขียวพาไปเบิ่งพี่น้อง ไปกันครับ Let's go เลี้ยวพี่น้อง เลี้ยว เลี้ยวบ้านนอกของหน้าครับ เบิ่งพี่น้องเส้นทาง เส้นทางดีแฮงไปคำยาแดงพี่น้อง ไปเที่ยวตลาดนัดกันครับ ใช้คำเขียนจีน่าครับ ตลาดคำยาแดง จักรจันทร์ปลาครับดิ โอ้ย ของหลายแห้งเลยเนาะ ตลาดคำยาแดง โอ้ยยำพี่น้อง นี่ยังครับนี่ นกกระจอกเลยครับ โอ้ นกกระจอกพี่น้อง โอ้ยมีสุดอย่างเลยครับ ฮอนเทียนเหรอพี่น้อง สร้างเสียไว้ชอบมากอะ เดี๋ยวครับ ผลงานก็ได้สำเนียงแล้วพี่น้อง อิหยังกันเลยข้าวโพดกับหอยบังผู้ เอ้ย ของปลาหลายๆไหมครับ มื้อหน้าสิหาเงินไปซื้อเหรอพี่น้องมาของปลาอยู่ ถ้ามักคลิปสไตล์จังซี่ก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวช่างเขียวสิพาไปเบิ่งตลาดนำบ้านช่างเขียวก็เป็นบ้านๆนะพอเบิ่งอยู่ล่ะครับม่วนอยู่พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ